นะครับสวัสดีครับ หนึ่งหอยครับผมโอ้ไอ้ นี่ครับ หอยลุงเพิ่นเก็บมาให้ว่างๆครับ แช่น้ำไปตอนนี้เป็น ที่เด็ดต้ม ไก่แซ่บๆนี่ครับหอมๆเลยต้มไก่งวงพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวสิมาเอาผักใส่ครับ นี่ครับใส่เลยต้นหอมหอมเป้ต้นผักซี่ ผักสะระแหน่ครับ ใส่หอมๆต้มแซ่บๆมะขามเปียก หัวข่าครับ กระเทียมก็ใส่แล้ว หอมๆครับ เดี๋ยวให้ได้กินข้าวในหั่นเลย เดี๋ยวมาเสิร์ฟเลยพี่น้องครับต้มนี้ใส่ กระเทียมดองนะครับน้ำหอม นะพี่น้องน้ำจิ้มเขาครับ จิ้มหอยแซ่บๆใหญ่ดีครับนี่ละหอยที่ว่าไปมื้อนั้นที่ว่าน้ำมันขึ้นบ่ได้เก็บครับ นี่ครับน้ำจิ้มไก่เฮา นี่ น้ำมะขามเปียกครับผมก็บักนาว นะครับลงมือเลยพี่น้องแซ่บๆนี่กัน ทางนี้ก็ใส่เปียกหอย อยู่ข้างล่างครับ
นี่เราไปกินหอยแบบ
มากินทอดหมูกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปเตะ
ก็ปีตอน
อืมเดี๋ยวพาไปดอก มา
ไม่หิว
นะกินกับหมูก่อนเนี่ย ข้าวเหนียวก็มีนะ
ป้าโดดปูนแดง
เพื่อนป้าปีจะมาเอาอยู่เขายังไม่มาเลยหรือเขามาแล้วบอกป้าปีไม่อยู่ มีคนมาอยู่บ่
อ่ะเออ เอาเลยงานมาหามอง
ไก่ย่วงแซ่บๆ เปียๆเลย จิ้มลาดครับ เราไปเก็บไว้ในห้องมันไป หอย
แต่ยากเป็นคนจับคนสุดท้ายอ่าฮะ
หอยมากทำไมทำ
เก็บตรงนี้ ไซโค ก็ปีปลาเรามันตายเพราะอันนี้
แม่น
อืม
มันยังไม่คุ้น
อันอัน
บ่เกี่ยวดอก
ต้นนั้นแหละมันตายย้อนต้นนั้นแหละ
อืม
ติดเชื้อ บ่มีต้นลงบ่เห็นมันเป็นหยัง อืม บ่ได้แช่น้ำออกเนาะ
โอ้จีน่ารู้แล้วป้าปี
มัน
มันบ่ได้ล้างสี
เล่น
ป้าปีป้าปียังไม่ได้ล้างกันนั้น
ใช่
ป้าปีต้องล้างก่อน
มันต้องแช่น้ำไว้ก่อน แก้สารสี
เบื่อนี่ก็เอื้อยเพิ่นก็สิกลับไทยแล้วพี่น้อง เฮ้ยอันนี้ยังบ่ทันมา ไปเบิ่งพ่อพ่อป่วย กลับไปเบิ่งอยู่ไทยพุ่นน่ะไปเลี้ยงอยู่ไทย เดี๋ยวถามหาอยู่ว่าไปไสอีกสิว่า เสี่ยงไก่ก็อยู่กาฬสินธุ์พู้นเด้อพี่น้องขายกุ้งกับเมียอยู่พู้น บ้านอิหยังบ้านตูมบ่รึบ้านหยัง หึ
อืม
บ้านอิหยังอยู่กาฬสินธุ์แหมพี่น้องหม้องขายไอ้นี่กุ้งหลายหลายขายทั้งกุ้งทั้งผลไม้ บ้านเขาเลี้ยงกุ้งก็สิมีหลายบ้านอยู่บ่ก็สิบ่มีหมู่บ้านเดียวบ่ เขาเอิ้นหยัง หอยใหญ่ แซ่บเนี่ยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง